สวัสดีค่ะ Naewnae สะสมธนบัตรและเหรียญที่ระลึกนะคะ วันนี้จะพามาชมธนบัตรราคา ห้าสิบ บาท แบบที่ สิบห้า รุ่น สอง ซึ่งยังมีใช้กันตามท้องตลาดนะคะ ยังมีการใช้หมุนเวียนกันอยู่ค่ะ สภาพนะคะ ผ่านการใช้งานมาเยอะมากเลยค่ะ เป็นธนบัตรเลขสวยนะคะสำหรับธนบัตรใบนี้ สาม เจ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ นะคะ เพิ่งได้มาเมื่อเช้านี้นะคะ แม่ค้าทอนมาให้ค่ะ ธนบัตรราคา ห้าสิบ บาท แบบที่ สิบห้า รุ่น สอง นี้ ปรับปรุงพิมพ์บนกระดาษ แทนวัสดุโพลิเมอร์นะคะ ภาพพระประธานด้านหน้า พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ภาพประธานด้านหลัง พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ภาพลูกโลกดาว กล้องโทรทัศน์ และภาพพระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐมค่ะ เลขสวยนะคะ โชคดีมากเลยค่ะที่ได้รับมานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ